มาอีกแล้วแรงสองเท่าพายุก่อตัวลูกใหม่ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ฝนในวันนี้ โดยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนระลอกใหม่ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณประเทศลาวทางตอนบนและทะเลจีนใต้ทางตอนบนแล้วและในบางส่วนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงเช้าของวันนี้เราจะเห็นได้จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบหก ที่พาดแตะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนของประเทศไทยแนวบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมรวมถึงบริเวณจังหวัดหนองคายและรวมถึงเมืองหลวงพระบางของประเทศลาวในวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคมประกอบกับจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ในระยะแรกและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า ที่อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมในบางพื้นที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้โดยฝนในวันนี้มากที่สุดอยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยในด้านของวันนี้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบสอง ตุลาคมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันศุกร์จนถึง หกนาฬิกาของวันเสาร์บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักไล่ลงมาเลยนะครับที่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงระวังในด้านของปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ในบางพื้นที่ ต่อไปจะเป็นภารกิจการติดตาม เส้นทางของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย โดยนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดว่าจะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณด้านตะวันตกของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ทางตอนใต้ จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนที่มีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง จากกลุ่มฝนธรรมดาจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง แอล หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด โดยจะเริ่มมีการก่อตัวหลังจากเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวมุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับ ลัดล้อบริเวณชายฝั่งทะเลจีนใต้ และคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามทางตอนล่าง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา โดยนะครับ จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนลูกนี้ จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จะทำให้มีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นก่อน เป็นฝนรินๆปรอยๆ ที่เวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่างในบางพื้นที่ และหลังจากนั้น ตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จะเริ่มมีฝนริน สลับกับฝนปานกลางในหลายพื้นที่ ตั้งแต่เวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง รวมถึงกัมพูชาทางตอนล่าง หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม กลุ่มฝนบริเวณประเทศเวียดนาม ตั้งแต่เวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง จะเริ่มมีกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักและหนักมากเข้ามา โดยปานกลางถึงหนักจะเน้นเวียดนามทางตอนกลาง หนักถึงหนักมากจะเน้นเวียดนามทางตอนล่าง และนะครับในด้านของตัวพายุ ซึ่งนะครับ คาดว่าพายุลูกนี้จะได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนหมาเหล่า ซึ่งนะครับถ้าหากในระยะนี้ไม่มีพายุลูกใดก่อตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้ พายุลูกนี้จะได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนหมาเหล่า ซึ่งพายุโซนร้อนหมาเหล่าตั้งโดยประเทศมาเก๊าแปลว่าหินโมรา หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝน จากตัวของพายุจะส่งผลกระทบทำให้มีฝนปานกลางถึงหนักและหนักมากบริเวณเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง และหลังจากนั้นจะเริ่มส่งอิทธิพลต่อบริเวณประเทศกัมพูชาด้านตะวันออกหลังจาก ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมและในด้านของตัวของพายุจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศกัมพูชาทั้งหมด รวมถึงบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง ลาวทางตอนล่างและหลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนในบางส่วนของตัวพายุจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอีสานทางตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ รวมถึงฝนปานกลางถึงหนักตั้งแต่บริเวณอีสานทางตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคตะวันออก ส่วนกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศกัมพูชาฝนปานกลางถึงหนักและหนักมากบริเวณเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง หลังจากนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคมในด้านของกลุ่มฝนกำลังแรงจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอีสานทางตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี รวมถึงภาคตะวันออกไล่มาเลยนะครับที่บริเวณจังหวัดสระแก้วจันทบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดตราดก่อน หลังจากนั้นเวลาประมาณ ห้านาฬิกา ยี่สิบเก้า ตุลาคมกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมา รวมถึงบริเวณจังหวัดสระแก้วจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัว ไปที่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ รวมถึงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ในบางพื้นที่รวมถึงบริเวณจังหวัดลพบุรีนครราชสีมา สระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วหลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยก็จะมีลักษณะของการกระจายตัวทั่วบริเวณประเทศไทยเลยนะครับตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้แต่ในด้านของตัวพายุโซนร้อนหมาเหล่าที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในระยะต่อไป และหลังจากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกากลุ่มฝนจะมีลักษณะของการกระจายตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ และภาคเหนือทางตอนล่างในบางพื้นที่ ส่วนกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นบริเวณจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิรวมถึงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์พิจิตรลพบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ รวมถึงบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีในบางพื้นที่เวลาประมาณ ห้านาฬิกา สามสิบ ตุลาคม กลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากจะเคลื่อนตัวจากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์เข้าสู่บริเวณจังหวัดกำแพงเพชรในบางพื้นที่ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีในบางพื้นที่ หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกากลุ่มฝนก็จะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางทางตอนบนภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักและหนักมากส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางจะเน้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงบริเวณภาคใต้หลังจากนั้นในช่วงบ่ายคืนของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมกลุ่มฝนจะเริ่มมีลักษณะของการกระจายทั่วบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลาง จะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักและหนักมาก ส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางจะเน้นบริเวณภาคเหนือรวมถึงบริเวณภาคใต้ กลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากยังจะเน้นที่กัมพูชารวมถึงเวียดนามทางตอนล่างและเที่ยงคืนคืนของวันที่ สามสิบ ต่อคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็ยังจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา โดยจะเน้นบริเวณฝั่งตะวันตกภาคกลางด้านตะวันตกไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชร พิษณุโลกนครสวรรค์ พิจิตร อุทัยธานี ชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐม สมุทรสาครกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีหลังจากนั้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมในช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกากลุ่มฝนก็ยังจะตกแช่ที่บริเวณจังหวัดตากรวมถึงบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีกรุงเทพมหานครในบางพื้นที่ต่อนะครับหลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา สามสิบเอ็ด ตุลาคมกลุ่มฝนก็ยังจะเน้นที่บริเวณจังหวัดตากรวมถึงบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร และหลังจากนั้นในด้านของตัวพายุโซนร้อนหมาเหล่าก็จะเคลื่อนตัว ลงสู่บริเวณประเทศเมียนมาและทะเลเมียนมาต่อไป ซึ่งจะมีการพัฒนาตัวขึ้นในระยะต่อไปและหลังจากนั้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมฝนบริเวณประเทศไทยก็ยังจะมีลักษณะของการกระจายทั่วบริเวณประเทศไทยเลยนะครับ ส่วนนะครับในช่วงนี้ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมก็ยังจะมีแนวประทะอากาศเข้ามาเรื่อยๆนะครับจะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าในหลายพื้นที่เลยนะครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะเกี่ยวข้าวในระยะนี้ก็ขอให้ชะลอการเก็บเกี่ยวไว้ก่อนนะครับเพราะพืชผลทางการเกษตรจะได้รับผลกระทบ ในด้านของฝนที่จะเข้ามารวมถึงนะครับในช่วงนี้ นอกจากนั้นแล้วยังจะมีข้าวล้มระเนระนาด พืชผลทางการเกษตรเสียหาย และจะมีหมอกและหมอกลงหนาจัดในหลายพื้นที่ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่จะสัญจรผ่านโดยใช้ยวดยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ ก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับในช่วงนี้ หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลง มีได้ในบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ และ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม กลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยจะเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ จากการเคลื่อนตัวของพายุโซนร้อนหมาเหล่า ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ซึ่งนะครับพายุลูกนี้มีขนาดใหญ่และมีกำลังแรงเป็นสองเท่า ซึ่งนะครับจะเริ่มมีการก่อตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จากการคาดการณ์ของโมเดล ขอให้จับตาในด้านของการก่อตัวของพายุลูกนี้ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของตัวพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ส่วนในด้านของลมหนาวจะเริ่มเข้ามานะครับเป็นระลอกระลอกตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ส่วนในด้านของการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ต้องรอในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะออกมาประกาศแจ้งเตือนในระยะต่อไป เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนอง จากแนวปะทะอากาศของลมหนาว รวมถึงนะครับที่พัดนำความชื้นเข้ามาสู่บริเวณประเทศไทย บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และในเมื่อคืนนี้และช่วงเช้าตอนเที่ยงณขณะนี้มีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีแค่ฟ้าร้องฟ้าผ่า ฟ้าแลบ ได้ยินแต่เสียงฝนยังไม่ตก ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ